งเด้อบ่จักเว้าสิว่าความใด สิเปรียบสายฟ้ากะย้านน้อยไป จากสิเว้าจั่งใดจั่งสิพอต้องขอบคุณหยังที่ส่งเจ้ามาให้เฮาได้พ้อ
ให้เฮาได้พ้อ
เป็นจั่งบุญ
สวัสดีครับ ผู้บุกเบิกทุกท่านครับ Pioneer ของประเทศไทย ผู้ร่วมขุด Pi Network ในประเทศไทยทุกคนนะครับ วันนี้ก็ถือโอกาสนำข้อเสนอมาให้ท่านชมอีกนะครับว่าการทำงาน การขุด Pi นะครับทำยังไงมันถึงจะขุดได้เร็วนะครับทำไงถึงจะขุดได้เร็ว ต่อเนื่องมาอีกหนึ่งคลิปก็แล้วกันนะครับ เพราะว่าตอนนี้จะเห็นได้ว่าฝั่งนะครับ ฝั่งผู้ร่วม ตอนนี้นะครับ ผมมีทั้งหมด สี่สิบสี่ คนนะครับ ก็คือ สี่สิบสี่ คนเนี่ย ขุดกันอยู่ สิบเก้า คนนะครับ ขุดกันอยู่ สิบเก้า คนนะครับ อันเนี้ยเราสามารถที่จะส่งข้อมูลไปแจ้งนะครับ ไปแจ้ง ไปแจ้งคนที่ยังไม่ได้ขุดเนี่ยนะครับ โดยเข้าไป อ่า คลิกตรงปุ่มเนี้ย ปุ่มคนเนี่ย แล้วก็แจ้งเตือนให้กลับมาขุดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้ที่เขาแจ้งว่าเรามีทั้งหมด สี่สิบสาม คนนะครับ สี่สิบสาม คน แล้วก็มีคนที่อยู่ข้างบนผมอีก คนหนึ่งก็กลายเป็น สี่สิบสี่ ตอนนี้คนที่กำลังขุดอยู่นะครับ สิบเก้า mining เนี่ย mining ก็คือขุดอยู่นะครับ ผมก็วิธีการก็คือคลิกอันนี้นะครับ แจ้งเตือนให้กลับมาขุดอีกครั้งหนึ่งนะครับ กดคลิกเข้าไปนะครับ อ่า เสร็จแล้วก็บอกว่าได้แจ้งเตือนให้กลับมาขุดอีกครั้งแล้วนะครับ ซึ่งการแจ้งเตือนให้กลับมาขุดอีกครั้งหนึ่งเนี่ย เราจะทำได้ สิบสอง ชั่วโมง แจ้งเตือนให้กลับมาขุดอีกครั้งหนึ่งได้หนึ่งครั้งนะครับ อ่า พอแจ้งไปขุดแล้วนะครับ ก็ดูว่าไอ้คนที่เหลือนะครับ ที่ฝั่ง ที่ขุดอยู่เนี่ย มีใครจะเข้ามาขุดจนกระทั่งเพิ่มขึ้นมาจาก สิบเก้า คนหรือไม่นะครับ แล้วเราก็ค่อยดูกันนะครับ ทางด้านใต้ตัวนี้นะครับ ก็จะเห็นว่า อ่า มีใครที่แสดงอยู่นะครับ มีใครที่ ที่ขุดอยู่หรือไม่ขุดอยู่ อันเนี้ยนะครับ ถ้าเป็นเคส deleted account เนี่ยนะครับ ก็คือเป็น account ที่ ที่ลบไปแล้วนะครับ อันนี้เป็น account ที่ reference ผมนะครับ แต่บังเอิญว่าเขามีปัญหาเขาก็เลยลบ account ไป เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือไม่มีการใช้งานไปตลอดกาลนั่นแหละ อันเนี้ยนะครับ ส่วน อ่า ที่กำลังการ กำลังขุดอยู่นะครับ อันนี้กำลังขุดอยู่ก็คือจะเป็นแบบนี้ คนไหนที่ไม่ขุดจะขึ้นเครื่องหมาย อ่า กลนะครับ เครื่องหมายกลนะครับ อยู่นะครับ อ่า ตอนนี้ก็คือ นี่คือ คนที่ไม่ได้ขุดนะครับ ส่วนคนไหนขุดอยู่ก็จะแสดงกำลัง อ่า ใช้ค้อนขุดอยู่นะครับ อันนี้ก็แจ้งให้ ให้เห็นเลยนะครับว่ามีใครที่เป็นเพื่อนเราบ้างที่ยังไม่ได้ขุดนะครับ อ่า นะครับ ส่วนการขุดเนี่ยนะครับ ถ้าเราไป ไปแจ้งนะครับแล้วนะครับ เราอาจจะใช้วิธีการแคปหน้าจอนะครับ ผมจะยกตัวอย่างว่า อ่า สมมติเราจะแคปหน้าจอ อ่า แคปหน้าจอไปแจ้งเขาว่า อ่ะ คุณช่วยขุดหน่อยนะ อย่างเงี้ยนะครับ เราก็สามารถจะทำได้นะครับไป อ่า เดี๋ยวผมจะดูว่าผมจะไปแจ้ง อ่า ทีมงานนี้นะครับ อ่า อันเนี้ยนะครับ เดี๋ยวผมจะแคปหน้าจอนะครับ เราแคปหน้าจอ เอาเฉพาะคนที่เราจะเตือนไปก็ได้นะครับ นะครับ อ่า เสร็จแล้วเราก็อาจจะไป ไปที่ แจ้ง แจ้งเขาในกลุ่มนะครับว่า อ่า กลับมาขุดด้วยนะครับ อ่า เราก็เข้าไปดูในกลุ่มครับ อันนี้เราก็โพสต์ไปเลยครับ โพสต์ไปเลยว่า กลับมาขุดด้วย อย่าลืม ขุด Pi อืม นะครับ เราก็ส่งแจ้งไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการวิธีไปส่งนะครับ หรือจะไปเชิญเพิ่มนะครับ อันนี้เราก็จริงเราก็เชิญเพิ่มได้นะครับ จากตรงนี้นะครับ แล้วก็จริงๆแล้วมันจะมีแชทสำหรับทีมอ้างอิงนะครับ แต่แชทใน Pi เนี่ยมันไม่ค่อย ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ คือมันติดปัญหาเรื่อง user interface นะครับ มันก็เลยไม่ค่อยมีใครใช้ ไม่งั้นเราก็ต้อง เราถึงต้องกลับไปใช้ที่ ที่ ไลน์ นะครับ เราสร้างกลุ่ม ไลน์ ขึ้นมานะครับ อันนั้นจะดีกว่านะครับ แล้วก็แจ้งกันใน ไลน์ นะครับ อันเนี้ยก็จะเห็นได้ว่าเห็นไหมครับ หลังจากที่เราผมแจ้งไปให้เตือนให้มาขุดปุ๊บ อันนี้จะมีคนมาขุดเพิ่มนะครับ จากเดิมที่เป็น ศูนย์จุดสี่ศูนย์ อยู่ก็ขึ้นมาเป็น ศูนย์จุดสี่สอง เห็นไหมครับ อันเนี้ยก็จะทำให้เรา เราได้สปีดการขุดเพิ่มขึ้นมานะครับ อันนี้มันยังไม่เปลี่ยนนะครับ อันนี้ถ้าผมกลับไป เนี่ย ยี่สิบ คน แล้วก็ผมกลับเข้าไปใหม่นะครับ ผมกลับเข้าไปใหม่ ตัวนี้มันต้องเปลี่ยนเป็น เห็นไหมครับ เป็น จุดสี่หนึ่งเจ็ดห้า แล้วนะครับ ซึ่งหมายความว่าการที่คนหนึ่งมาช่วยเราขุดนะครับ คนหนึ่งมาช่วยมาขุดจากเดิมที่เป็น สิบเก้า คนใช่ไหมครับ มันจะเป็น สี่จุดห้า พอคนที่ ยี่สิบ ขึ้นมา ตัวนี้เราก็จะได้เป็น ห้า นะครับ วันนี้ผมได้ utility ศูนย์จุดสองสาม เกือบเท่ากับ หนึ่ง คนนะครับ แต่วันนี้เราผมมี node โบนัสอยู่ที่ ห้าจุดเก้าหก นะครับ ก็ตีว่าเป็น หก คน เราตี ตีว่าเป็นเลข หก ก็ได้ครับ หก สี่ ยี่สิบสี่ หมายความว่าคนที่เพื่อนที่ผมช่วยขุดอยู่ ช่วยเราขุดอยู่ที่ ยี่สิบ คนนะครับ ส่วน node เนี่ยได้มาอีก หก สี่ ยี่สิบสี่ ก็คือ ยี่สิบสี่ เท่ากับว่าตอนนี้ผมมีคนขุดอยู่ สี่สิบสี่ คนนะครับ สี่สิบสี่ คนโดยประมาณนะครับ มันก็เลยได้มาที่เนี่ย สิบสอง นะครับ แล้วตัวที่เราทำ ล็อกอัพใหม่นะครับ ที่ทำให้เปอร์เซ็นต์เนี่ยนะครับ ผมดูแล้วครับ เดิมที อ่า เมื่อวานเนี่ยที่เราก่อนที่เรา ที่เราจะทำเปอร์เซ็นต์ ล็อกอัพเนี่ยนะครับ จากเดิมเนี่ย มันทางผมมีแค่ เอ่อ มี มีแค่ มี มีแค่ ห้าร้อย นะครับ เห็นไหมครับ มี ห้าร้อย นะครับ มี ห้าร้อย แต่ผมได้ ผมได้ ร้อย สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ขึ้นมาจากการทำเมื่อวานนะครับ ก็ทำให้ตัวนี้นะครับ ตัวที่เป็น ห้าร้อยสี่สิบเก้า เนี่ย เขาระบบจะเพิ่มให้เท่าตัวนะครับ ก็เลยกลายเป็น หนึ่ง หนึ่งพันสี่สิบเก้า เห็นไหมครับ คือเดิมที อ่า เนี่ยนะครับ ในนี้ยังเป็น ห้าสี่เก้า อยู่ เห็นไหมครับ ห้าสี่เก้าจุดหกห้า อ่ะ พอผมได้ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับ คูณ อ่า คูณ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ นะครับ คูณ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับ เท่ากับคูณ สอง เท่านั่นแหละนะครับ เพราะฉะนั้น อ่า ก็จะได้ หนึ่งพันเก้าสิบเก้า นะครับ เราก็มาดูตรง ตรงเนี้ย อ่า มันหล่นมานิดหน่อย แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ถือว่าได้พัน จาก ห้าร้อย ขึ้นมาเป็น สอง เท่านะครับ คือ สองร้อยเปอร์ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือคูณ สอง นะครับ ก็ตกประมาณ พัน ตัวเนี้ยที่ทำให้ speed ทางผมได้เยอะขึ้นมานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็มาดูนะครับว่าตอนเนี้ย speed เท่านี้นะครับ จากเดิม จากเดิมที่ speed อ่า จะเห็นได้ว่าเมื่อวานเนี้ยมีการเปลี่ยนนะครับ base rate เนี่ยนะครับ จาก ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สองแปด นะครับ มาหลังจากเมื่อวานนี้เที่ยงวัน speed ทั้งโลกเนี่ยหล่นลงมาที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สองเจ็ด พายต่อชั่วโมงนะครับ อันนี้ทุกคนทั่วโลกนะครับ อ่า total mining rate เนี่ยนะครับ พายต่อชั่วโมงเนี่ยจะได้มาจากการคูณกัน สาม สามบล็อกนี้นะครับ บล็อกสีส้มคูณด้วยบล็อกสีเขียวแล้วก็บล็อกสีม่วงนะครับ ส่วนที่เราทำได้เพิ่มขึ้นมาเนี่ย กลายเป็นเอา หนึ่งพัน บวก หนึ่งร้อย บวก หนึ่งร้อย นี้ก็ผมได้มา พันสองร้อยสี่สิบเก้า นะครับ ตัวนี้มันเลยทำให้การคูณเนี่ยมันคือเพิ่มขึ้นมานะครับ การคูณเพิ่มขึ้นมานะครับ แล้วก็ reward เนี่ยจาก อ่า เมื่อกี้จาก คือ reward เนี่ยมันจะ มันจะเพิ่มหรือลดลงขึ้นอยู่กับจำนวนคนที่ขุดใน refer referral team ของเรานะครับ ทีมอ้างอิงที่เราไป ไป ไปให้เขาลงทะเบียนในนาม อ่า เพื่อนของเรานะครับ แต่ตัวที่ทำให้มีการได้เปอร์เซ็นต์เพิ่มขึ้นมาเยอะที่สุดอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องทำ node นะครับ ก็คือตอนนี้เขาเรียกว่าเป็น Pi Desktop นะครับ อันนี้เป็น Pi เป็น Mobile Pi นะครับ อันนี้เป็น Pi Desktop นะครับ ก็คือเป็น node นะครับ ซึ่งใน step ถัดไปนะครับ ใครที่อยากรู้เรื่องการ set up node node นะครับ ให้ไปดูคลิปย้อนหลังนะครับ แล้วก็ทุกคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ให้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ทุกทุกวิดีโอที่ที่เข้ามารับชมด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจกันนะครับ ส่วนคนที่ทำ node ไม่เป็น แต่พอจะมีเงินซื้อนะครับ ในใน node นะครับ ผมจะคิดว่าเดี๋ยวผมจะกำลังทำงานวิจัยเรื่องทำ node ขึ้นมาจำหน่ายให้สำหรับคนที่ไม่จำเป็นต้องรู้เรื่องอะไรนะครับ ก็คือเอาตัวไอ้ node เนี่ยไปเสียบที่เราเตอร์ที่บ้านนะครับ ก็สามารถที่จะเพิ่มยอดการขุดแบบผมได้นะครับ แบบนี้ได้นะครับ ก็คือเท่ากับว่าอย่างเงี้ย ผมได้ ห้าจุดเก้าหก เนี่ย ก็เท่ากับว่าตีว่า หก นะครับ หก สี่ ยี่สิบสี่ ก็เท่ากับว่า ยี่สิบสี่ คนช่วยผมขุดอยู่นะครับ แล้วผมก็จะแจ้งให้ทราบว่าจะมีการทำ node เพื่อให้คนที่มีมีกำลังนะครับ แต่ถ้าคนไหนไม่มีกำลังก็ไม่เป็นไรนะครับ มันก็เข้าไปดูเว็บย้อนหลังผมได้นะครับ เรื่องการทำเพิ่มมูลค่าตัวนี้นะครับ เพิ่มมูลค่าตัวนี้ ถ้าหากท่านไม่ไม่แนะนำสมาชิกเพิ่มใช่ไหมครับ วิธีการที่จะทำให้ให้ speed เพิ่มขึ้นมา อันนี้ ศูนย์จุดสองสาม ก็เท่ากับเกือบคนหนึ่งนะครับ เพราะว่าถ้าเป็น ศูนย์จุดสองห้า มันเท่ากับหนึ่งคนมาช่วย อันนี้ก็ ศูนย์จุดสองสาม แต่อันนี้ผมไม่ได้ทำอะไรนะครับ ความหมายคือว่า เดี๋ยวผมจะบอกทริคนะครับ ผมไม่ต้องทำอะไรเลย แต่ว่าผมได้ทุกวันวันละ ศูนย์จุดสองสาม ศูนย์จุดสองห้า ศูนย์จุดหนึ่งเก้า อันนี้ผมไม่มีเป็นศูนย์แน่นอนนะครับ แล้วคลิปถัดไปผมจะได้แจ้งว่าทำยังไงนะครับ ส่วนวันเนี้ยนะครับ เราจะเห็นได้ว่า อ่า จะเห็นได้ว่าตอนเนี้ยผมได้ ศูนย์จุดสี่ ใช่ไหม ศูนย์จุดสี่หนึ่งเจ็ดห้า เนี่ย ศูนย์จุดสี่หนึ่งเจ็ดห้า นะครับ นี่คือ Pi ต่อชั่วโมง แปลว่าตอนนี้ถ้าผม ผมขุดวันนี้นะครับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ย ผมจะได้ สิบ ผมจะได้ สิบ Pi นะครับ นะครับ เพราะฉะนั้นคนที่เพิ่งจะลงทะเบียนใหม่นะครับ ก็อย่าไปตกใจนะครับว่าของ ของตัวท่านเองเนี่ย สาม วันถึงจะได้ หนึ่ง เหรียญนะครับ สาม วันถึงจะได้ หนึ่ง เหรียญนะครับ ถ้า speed ไม่มีอะไรเลยนะครับ ไม่มี reference อะไรเลยนะครับ ไม่ได้ทำ utility ไม่ได้มี node อะไรเลยเนี่ย คนที่ลงทะเบียนใหม่เนี่ย สาม วันถึงจะได้ หนึ่ง เหรียญนะครับ แต่สำหรับ Pioneer นะครับ ผู้บุกเบิกที่มีทีม reference อ่า ที่กำลัง ที่กำลังดีนะครับ ก็คือประมาณผมเนี่ยแหละครับ ไม่ต้อง ไม่ต้องทำ เอา reference เอาเหรียญเยอะๆ แต่ว่าไม่มีคุณภาพนะครับ เดี๋ยวผมจะแสดงให้ดูว่าคนที่ไปสมัครสมาชิกมาเป็นระดับพันคน สองพันคน ห้าพันคน หรือแม้กระทั่ง หนึ่งหมื่น คน แต่สมาชิกไม่ทำงานนะครับ speed ที่ได้เนี่ยแพ้ผมครับ speed ที่ได้แพ้ผม เดี๋ยวผมจะแสดงให้ดูในคลิปถัดไปนะครับว่าคนที่ไม่ทำไม่รู้จักกระบวนการการให้รางวัล การทำ utility การทำ node การทำ lock up นะครับ ให้ขึ้นเปอร์เซ็นต์ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ จะแพ้คนที่มีความรู้ แล้วนำมาใช้นะครับ เพราะฉะนั้นก็คือติดตามผมได้เลยครับ แล้วผมจะนำความรู้ต่างๆมาเสนอให้นะครับ ให้ทุกคนได้ เนื่องจากว่า Pi Coin เนี่ยมันเป็นของฟรีนะครับ แม้ว่าวันนี้จะน้อยนะครับ แม้ว่าวันนี้จะน้อย มีแค่ประมาณ สิบ กว่าบาท แต่ สิบ กว่าบาทเนี่ย ความหมายคือว่า สิบ กว่าบาทมันก็คือรับรองแล้วว่า Pi NETWORK เป็นของจริงแล้ว ซื้อขายได้บน Decentralized Crypto Exchanger แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นขุดไปนะครับ แล้วรอให้ ผมคิดว่า ที่ผมเคยไปดูคลิปย้อนหลังว่า ถ้าผมขุด Pi สาม ปีนะครับ แล้วผมจะมีเงินเก็บเท่าไหร่ครับ ให้กลับไปดูว่ามันมีแรงจูงใจให้เรา ใช้มือถือที่ปกติเราก็ใช้อยู่แล้วนะครับ การขุด Pi การขุด Pi นะครับ ไม่ มือถือไม่เปลือง ไม่เปลืองแบตเตอรี่ ไม่ทำอะไรทั้งสิ้นนะครับ พอท่าน พอท่านขุดสั่งขุดเสร็จแล้วนะครับ นะครับ ถ้าสั่งขุดเสร็จแล้วแบบนี้นะครับ ให้มันมีการขุด สตาร์ทขุดแล้วเนี่ย ตัวมือถือเนี่ย ท่านสามารถที่จะปิดไปได้เลยนะครับ ท่าน ท่านมาที่ อ่า ตัว close แล้วก็ close all ได้เลยนะครับ อันเนี้ยนะครับ พอเราไปคลิกดู task อีกทีเนี่ย ไม่มีแอปพลิเคชันรันอยู่นะครับ แต่เหรียญของท่านนะครับ ยังวิ่งอยู่ ยังวิ่งอยู่นะครับ ยังวิ่งอยู่เสมอนะครับ แม้ว่ามือถือสั่งปิด เพราะฉะนั้นการใช้มือถือ ของท่านมาขุด Pi นะครับ ท่านมาคลิกแค่วันละ สิบ วินาที สตาร์ทขุดใหม่ เมื่อหมด session ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วนะครับ วิธีการก็คือ อ่า ผมทำได้ง่ายๆ ก็คือทำตั้งนาฬิกาปลุกนะครับ ตั้งนาฬิกาปลุก อย่างของผมเนี่ย ผมจะมาขุดทุกครั้งเนี่ย เที่ยง เที่ยงครึ่งนะครับ ผมก็ตั้งนาฬิกาปลุกไว้นะครับ นะ อันนี้ถ้ามีหลายเครื่องเนี่ย ผมมีอีกเครื่องหนึ่งที่เขามาฝากไว้ ผมก็ตั้งนาฬิกาปลุก เพราะว่าเครื่องนี้จะปลุกที่ อ่า บ่ายโมงสาม สามสิบนะครับ คือบ่ายโมงครึ่งนะครับ ผมก็ตั้งนาฬิกาปลุกไว้แบบนี้เหมือนกันนะครับ ได้ยินเสียงนะครับ ก็ถือว่าวันนี้ได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อย แล้วก็สำหรับคนที่มุ่งมั่นที่จะใช้มือถือที่อยู่ว่างๆเฉยๆ ให้เปลี่ยนเป็นเงินอย่างน้อยๆนะครับ เหรียญละ สิบห้า บาทตอนนี้นะครับ ก็เท่ากับว่าถ้าท่าน ท่านขุดแรกๆเนี่ย สามวัน สิบห้า บาท มันก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่มันมูลค่ามันเพิ่มขึ้นมาถึงเหรียญละ หนึ่งหมื่น บาท มันเท่ากับว่าวันหนึ่งเราสมมติว่า สาม วันท่านขุดได้ หนึ่ง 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 เหรียญใช่ไหมครับ เท่ากับ สาม วันขุดได้ หนึ่งหมื่น บาท เท่ากับว่าวันหนึ่งท่านทำงานได้วันละ สามพัน บาทนะครับ ซึ่งผมวางแผนอยู่แล้วว่าผมจะขายก็ต่อเมื่อว่าเหรียญ Pi ขึ้นไปอยู่ที่ สามร้อยสิบสี่ เหรียญนะครับ คือตีซะว่า หนึ่งหมื่น บาทนะครับ แล้วเราค่อยขายนะครับ ซึ่งผมคำนวณให้ดูแล้วในคลิปที่ผ่านมา ลองเข้าไปดูได้นะครับว่าถ้าผมขุด Pi สาม ปี แล้ว Pi ที่เป้าหมายที่ผม <coughs> จะขายก็คือเหรียญละ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ดูซิว่าผมมีรายได้เท่าไหร่นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมบอกกันต่อๆนะครับ
งเด้อบ่จักเว้าสิว่าความใด สิเปรียบสายฟ้ากะย้านน้อยไป จากสิเว้าจังใดจังสิพอต้องขอบคุณหยังที่ส่งเจ้ามาให้เฮาได้พ้อ
ให้เฮาได้พ้อ
เป็นจังบุญหัวใจแท้นอ ฮักเจ้าแห้งเด้อบ่จักเว้าสิว่าความใดสิเปรียบสายฟ้าก็ยังน้อยไป จากสิเว้าจังใดจังสิพอต้องขอบคุณหยังที่ส่งเจ้ามาให้เฮาได้พ้อ
ให้เฮาได้พ้อ
เป็นจังบุญหัวใจแท้นอ ฮักเจ้าแห้งเด้อบ่จักเว้าสิว่าความใดสิเปรียบสายฟ้าก็ยังน้อยไป จากสิเว้าจังใดจังสิพอต้องขอบคุณหยังที่ส่งเจ้ามาให้เฮา